นี่หอยจ้อค่ะหอยจ้อ อาหารหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ดูไปเรื่อยๆ อาหารหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ศิลาค่ะตลาดอ่างศิลา โซนตลาดปลาญี่ปุ่นนะคะ
ชุดละ100 บาท เรายังมีหมูปิ้ง
ไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเดินตลาด สะพานปลาของโซนญี่ปุ่นนะคะ อาหารสดนะคะ อาหารสดก็จะเป็นพวก ปูกุ้งหมึก ให้ดูวิวค่ะ มีหลากหลายร้าน อาหารสดนะคะ ฝั่งนี้อาหารสดค่ะ โอเคนะคะจบไลฟ์ก่อนนะคะ อาหารสดนะคะ ฝั่งนี้อาหารสดค่ะ โอเคนะคะจบไลฟ์ก่อนนะคะ นี่เป็นซูชินะคะซูชิหน้าต่างๆ นี่จะเป็นซี่โครงหมูนะคะซี่โครงหมูย่างค่ะซี่โครงหมูย่าง สั่งได้เลยค่ะสั่งได้เลยนะคะ สดสดสั่งได้เลยพร้อมนึ่งค่ะ ฮะอะไรนะ อะไรนะภาษาไทยอ่ะ อันนี้เป็นร้านของพิงกี้เหรอคะ เดี๋ยวเราก็กลับไปโซนนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเราไปกลับไปโซนนู้นใช่ไหมเราไปเดินตรงนู้นกันนะ นี่จะเป็นสเต็ก เป็นบาร์บีคิวนะคะบาร์บีคิวค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับไปโซนนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเราไปกลับไปโซนนู้นใช่ไหมเราไปเดินตรงนู้นกันนะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่หอยจ้อค่ะหอยจ้อ อาหารหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ อาหารหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ อาหารสดนะคะ อาหารสดก็จะเป็นพวก ปูกุ้งหมึก จะเป็นโซนซีกนู้นจะเป็นมีสองฝั่งนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งโซนญี่ปุ่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซน มีหลากหลายเลยค่ะอาหารมีหลากหลาย
มาแล้วครับมาแล้วครับหมูสเต๊ะศรีราชา
ไปเรื่อยๆนะคะ อาหารสดนะคะ ฝั่งนี้อาหารสดค่ะ โอเคนะคะจบไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับไปโซนนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเราไปกลับไปโซนนู้นใช่ไหมเราไปเดินตรงนู้นกันนะ นี่จะเป็นสเต็ก เป็นบาร์บีคิวนะคะบาร์บีคิวค่ะ มีโซนให้นั่งกินด้วยค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์ได้นะคะ ค่ะ
เนื้อหมูปิ้งนุ่ม กรอบราคาเพียงชุดละ100 บาทเท่านั้นชุดละ100 บาท เรา
ที่หน้าต่างๆ ศิลาค่ะตลาดอ่างศิลา โซนตลาดปลาญี่ปุ่นนะคะ
เท่านั้น ชุดละ100 บาท เรายังมีหมูปิ้ง
เรียกว่าอะไร
ไม่รู้
อาหารสดนะคะ ฝั่งนี้อาหารสดค่ะ โอเคนะคะจบไลฟ์ก่อนนะคะ หอยตัวใหญ่ๆเลยค่ะหอยตัวใหญ่ๆ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเดินตลาด สะพานปลาของโซนญี่ปุ่นนะคะจะเป็นโซนซีกนู้นจะเป็นมีสองฝั่งนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งโซนญี่ปุ่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนไปเรื่อยๆนะคะ บาร์บีคิว ดูไปเรื่อยๆนะคะ พามาชม พาชมตลาด หอยตัวใหญ่ๆเลยค่ะหอยตัวใหญ่ๆ มีโซนให้นั่งกินด้วยค่ะ ศิลาค่ะตลาดอ่างศิลา โซนตลาดปลาญี่ปุ่นนะคะ
ชุดละ100 บาท เรายังมีหมูปิ้งเนื้อย่างจิ้มแจ่วราคาไม่แพง5 บาท 10 บาท 20 บาทเลือกได้เลยจ้า
อาหาร ญี่ปุ่นโซนอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นปลาหมึกอันนี้เป็นปลาหมึก
ตัวใหญ่จ้า
เอาดิบอกเขาดิ
โอ้ยอันนี้ชื่ออะไรนะ
เอามันเป็นไหนตัวเดียวครับ
ชื่ออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่า
พาชมค่ะ พาชมนะคะ บาร์บีคิว ดูไปเรื่อยๆนะคะ พามาชม หอยตัวใหญ่ๆเลยค่ะหอยตัวใหญ่ๆ มีหลากหลายเลยค่ะอาหารมีหลากหลาย มันมีหลายรสอ่ะ อาหาร ญี่ปุ่นโซนอาหารญี่ปุ่นนะคะ จบไลฟ์ก่อนนะคะ รอคิวค่ะรอคิวก่อนนะคะ เป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึกทับค่ะ
มันไม่ได้หมึกเลย